ปีศาจแดงแมนยูจุกอยู่ในอกถึงกับตาเหลือกพอราคาของบักแจ็คสันถือเชลซีโกงตึงๆเอาสุดบอมไม่หลุดกดหน้าเน็ตตั้งขายไปหนึ่งร้อยล้านปอนด์ป้องป้องไปอย่าฝ่าวเลื่อนหนีไอ้ไส้สีเว่าสู่ฟังเรื่องนี้บอกเลยโคตรปัน เพื่อนฮักสิงบูแต่ก่อนเพิ่นอยู่กลางตารางกับเพื่อนแมนยูมาฤดูกาลนี้เพิ่นคว้าแชมป์สโมสรโลกทว่ามามือนี้เพิ่นอันดักตั้งราคาปีนิโคลัสแจ็คสันในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์จากสถิติลงเล่นกับเชลซีหกสิบห้านัดกดไปทั้งเบิดยี่สิบสี่ ประตู นั่นแล้วก็ว่าไปก็บ่ผิดตลาดเปิดคนอยากเปิดแมนยูเอาลูปเดิมถือโกงราคาตึงๆก็ยังสนใจความเป็นไปได้อยากสีได้พี่แจ็คสันมาครอง แต่หันว่าเรื่องเฮฮาก็ยังบ่เบิดทอนั่นเฉพาะแฟนบอลสิงห์บูนี่ล่ะแฟนๆต่างก็เว้าเสียงเดียวกันบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนั่นก็แพงคักเด้ต้องดีอยู่แล้วอย่ามาขี่ทีมาซื้อเอาไปโหลดครับอ้ายหรือสิบอกว่าบักอันนี้ใส่ซอเก่งเอาไปคอมโบยืนคู่กับบัก เอ็ม เอ็ม เซเว่น เมสันเมาบอกได้เลยว่าสุดจัดแน่นอนนี่ก็หาว่าไปพี่น้องครัชคิดว่าจังไดล่ะครับกับราคานี่ แมนยูสิมีเงินพ่อเอ้ยสิกล้าจ่ายอยู่บ่นอลองคอมเมนต์เบิ่งดูเอา